อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำตกน้ำตกอะไรวะน้ำตกเจ็ดคต
ครับตอนนี้มันมีกิ่งกิ่งไม้ขวางอยู่ข้างหน้านะครับ
มีอุปสรรคมากมาย
บังวีครับบังวีช่วยหน่อยครับ
เราต้องยกออกมาเราต้องยกมันออก
เราต้องเดินหลบมันนะครับ
ไหม
มันมีทางเดินหลบ
ทำไมครับเฮ้ยโหยเก่งกันมากเลยนะ
นี่ต้องทำอย่างนี้ทุกคน
ไม่ล็อกอ่ะล็อกโนยอ่ะ
ต่อไปครับตรงนี้ครับพวกเรา
อันนี้เราเจอ
ครับเราเจอสิ่งมีชีวิต ตอนนี้เราเดินมาระยะทางประมาณกว่า 48 กิโล
อัดเนี้ย
เราเดินไปประมาณ 2 นาทีแล้ว ทุกคน
โหครับดูข้างหลังข้างหลังบอกโอ้โหไม่น่ามาข้างหลังบอกสิบกิโลแล้วครับเดิน
อ่ะทุกคน
ตอนนี้
ทุกคน เราเจอชาวบ้านเขาบอกว่า มันจะถึงแล้วทุกคน เราเจอชาวบ้าน
เขาบอกข้างหน้าจะมีอุปสรรคมากมาย
อย่างเช่น เจอแมลงสาบกัดต่อย
ผมกลัวเนี่ย
ระวังนะทุกคนนะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณอะไรเลย แม้แต่มือถือก็ไม่มี
ไปไง
อันนี้ครับระวังครับข้างหลังทางดูด้วยครับข้างหลัง
มาเห็นผมไหมครับ
เห็นครับ
เดินตามมาครับเดินตามมาตอนนี้เราต้องไปถึงฝั่งฝันครับ
เราต้องไปตามไกด์ครับ
ไปไปครับ เราต้องเดินดูให้ดีนะครับ
โอเคครับ
เพราะอุปสรรคมันมีมากมายระหว่างการเดินทางครั้งป่าครั้งนี้
เราต้องรอนะทุกคน ตามผมนะ ทุกคนต้องตามผม
การเดินทางต้องมีอุปสรรคครับ
โอ้ยเฮียหมอบด้วย
ทุกคนทุกคนต้องตามผมนะ
ผมไม่หมอบครับ ไม่ทำครับ
นี่ครับดูครับ
ก็ทำครับ
โอ้ยตอนนี้ครับดูดิครับครับนี่โอ้โหโอ้ยกูลงแน่ตอนนี้ครับเราก็มาถึงจุดลำธารเราเช็คครับว่าน้ำมันสะอาดหรือเปล่าครับปราศจากสิ่งไม่ดีหรือเปล่า
ครับเจอเจอแล้วทุกคน ทุกคนน้ำมันแรงนะทุกคนระวังนะเจอแน่นอน
เฮ้ย
ขับดีๆขับดีๆ
เดี๋ยวเฮ้ยลึกๆเดี๋ยวจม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 
ดอนไหมเราเจอ
อันนี้ครับป้ายเจอป้ายแบบสีแดงอันตรายหรือเปล่าครับป้ายสีแดง
น้ำตดลงไป
เฮ้ย จะลงไปได้ไงล่ะ
ขออ่านอ่านนะครับ อ่าน
น้ำตะกะตะระงะไป
อ่านในขอภาษานี้นะครับภาษานี้หน่อย
น้ำปรากฏลงไปที่อะไร
Go spread to the water fields
เอาขอภาษาจีนนะครับ
อืม
ชิงชิงผาโซ
ไปด้วยครับตอนนี้เราไปเดินต่อนะครับตอนนี้เราก็ต้องมาเดินต่อไปครับ เราไปเจอกิ่งไม้เป็นอุปสรรคในการเดินทางครับ ต้องรอดไปให้ได้นะครับ เพราะถ้าเดินข้ามไปมันอาจจะมีกับดักระเบิดอยู่ก็ได้ต้องรอดครับ นี่โอ้โหโอ้โหกว่าจะผ่านไปได้มันสร้างแผนยากอะไรอยู่เหลือเกิน เราก็ได้ยินเสียงน้ำนะครับ ตอนนี้
ได้ยินมาตั้งนานแล้ว ไม่เจอสักที
เราต้องเราต้องวิ่งต่อครับตอนนี้คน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 มาแล้ว ตอนนี้ครับผ่านมาใกล้ถึงน้ำตกแล้วครับดูสีหน้าแต่ละคนครับตอนนี้ วิ่งครับวิ่งครับบัง
เยี่ยมมาก
เยี่ยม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 โอ้ตอนนี้ครับเออโอ้โหแจ๋วมากเรามาถึงแล้วนะครับ น้ำตกที่เราเดินกันมาประมาณสิบกว่าชั่วโมงครับ
น้ำตก น้ำตะกดลงไป
ตอนนี้ครับ ดูครับทุกคนดูครับเคยเห็นกันหรือเปล่าครับน้ำตกครับ
โอ้
เคยมาเปล่าเคยมาเปล่าเคยมาเปล่า
ตอนนี้นะครับก็แบบว่า
ดูผมพวกผมมาแล้ว
สวยงามมากครับ ผมก็ภูมิใจครับที่ได้เดินมาถึงจุดนี้ได้
เอ้ยทำไมถ้าเราติดเหมือนเหมือนพวกหมูป่าวะ
สุดยอดมากเลยครับ สุดยอดมากเลยครับ
เรามีคนหาที่เน็ตว่ามีสัญญาณตรงนี้
อย่าทิ้งกู